แก้วตาบินไปแล้วบินไปแล้วนี่โอน บินไปเลยโอ้ แก้วตาอยากขึ้นไหมอยากขึ้นตัวนั้นไหม เอาขึ้นตัวนั้นไหม จะขึ้นไหม ขึ้นชิงช้าสวรรค์ไหม ขึ้นกับพ่อนะ ไปพ่อพาไปขึ้น ไปเลย แล้วพาน้องแก้วตาไปเล่น ไปเล่นเครื่องเล่น ไหนแก้วตาดูเขาทำอะไรเนี่ย ทางนี้ทางนี้ โอ้ยแก้วตากระต่ายเห็นกระต่ายไหมคะ ไหนดูกระต่ายไหม นั่นเห็น ไม่เอาเหรอ ไม่เอาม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 า ไม่เอาไปไปไป มาเราจะไปดูอะไรดี แกตาบูบูนุ่นบูบูตัวใหญ่เลย บู โอ้ยบูบู เขาไม่เปิดวันนี้ก็ตามไม่ได้บูเลย นี่มาดูนี่ พ่อพาไปดูเครื่องบินเครื่องบินแบบนี้เคยดูไหม อ่าเขาก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วเขาก็จะนั่งเครื่องบิน อันนี้ชิงช้าสวรรค์โอ้ ยอด คนเยอะมากเลยแกตาไม่มีที่ไปเลย แล้วแกตาเครื่องบินจะออกแล้ว แกตาขึ้นไม่ได้แกตายังเล็กอยู่ แกตายังเล็กอยู่แกตาขึ้นไม่ได้ เครื่องบินไปแล้ว แก้วตาเราขึ้นมาในอะไรดี แก้วตาเจออะไรโอ้ เราขึ้นมาในชิงช้าสวรรค์โอ้ยสูงมากเลยแก้วตา โอ้ย เราเห็นบรรยากาศโดยรอบทั่วเลยนะครับโอ้โห แก้วตาเห็นเขาโดดดึงๆไหมนุ่นเห็นเขาโดดดึงๆไหม นี่สไลเดอร์ตรงสไลเดอร์เห็นไหม เออเย้ แก้วตาเต้น อู้เห็นไหม เออ ไปเลยเย้ ตอนนี้เราขึ้นมาบนชิงช้าสวรรค์นะครับ เอ้ยสูงอีกแล้วแก้วตาสูงไหม สูงไหมโอ้ สูงจังเลยอุ้ยแก้วตากลัวกลัวไหมลูกกลัวไหมไม่กลัว ไม่กลัวเลยเอ้ย
ไป
อะไรลูก
ไป
เห็นไฟ โอ้ยเราค้างอยู่ข้างบนแก้วตาทำไงดีอะ เราค้างอยู่ข้างบนติดแงกเลยอะลงไม่ได้อ่า ติดแงกเลยลงไม่ได้ ไอ้คุณแม่อยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน เราค้างอยู่ข้างบนโยกเยกโยกเยกเลย เออ อุ้ยแก้วตาสนุก <laughs> อ่ะเต้นเลยเต้นเลย จึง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 อ่ะจึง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 โอ้โหโยกโยกด้วยแก้วตาโอ้โห เออมันโยกโยกด้วย โอ้มันโยกโยกด้วยอืมไปแล้ว ขอบคุณครับ ไปเลยโอ้โห อุ้ยใครตรงนั้นน่ะก็นะมีคนอยู่กับเราด้วย แต่ว่าอยู่คนละคนละที่นั่งเออ อะไรนะ อายอายบอก อยู่กับเราแต่ว่าอยู่คนละที่นั่ง อุ้ยรถมีเครื่องบินตรงนั้นด้วย มีเครื่องบินด้วยโอ้ แกตาจะนั่งเองเหรออุ้ยแกตาทำไมกล้านั่งโอ้โห จับดีๆนะคะ จับดีๆจับดีๆถ้านั่งเองต้องจับดีๆ อุ้ยขึ้นสูงแล้วแกตา เย้ โอ้ หนาวไหม อุ้ยหนาวเพราะว่ามันมีลมเข้ามาใช่ไหม มันมีลมเข้ามาโดนเรามันก็เลยหนาว อะไรคะ อุ้ยสูงมากเลยแกตา โอ้ นู่นคุณแม่แกตาหน้าตานู่นแม่แม่นู่นมีหมีนู่นหมีอยู่นู่นนู่นคุณแม่อยู่นู่น เออโอ้ โอ้ยแก้วตาเต้นไปเลยเหรอนู่นหมีอยู่นู่นเห็นไหมมีหมีอยู่ข้างล่าง แก้วตาเต้นไปเลยเต้นยังไงอุ้ยแก้วตาเราค้างติดแงกอยู่ข้างบนอีกแล้วอ่ะทำยังไงอ่ะ แต่ไม่มีเพลงให้เราเต้นแล้วอ่ะแก้วตาเต้นยังไงนะเมื่อกี้พ่อถ่ายคลิปไว้ไม่ทันเต้นยังไง ไหนที่แก้วตาเอามือมาทำแบบนี้เอ้ยเต้นอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ ไปเลยเราไปต่อแล้วบืนบืนเย่ โอ้โห ไหนเต้นยังไงเต้นยังไง โอ้ยแกโอ้ยคนเต้นเยอะไหม โอ้ยอายเต้น ที่เล่นแทมบูลีนแล้วก็สไลเดอร์ bye bye แกตา bye bye แกตาหมีแกตาแม่ถึงแม่แม่ โน่นแม่ โน่นโน่นแม่เห็นแม่ยัง <laughs> นี่คุณแม่โอ้ย bye bye คุณแม่ โอ้ bye bye เออ bye bye เราขึ้นมานานแล้วนะแก้วตาเราน่าจะได้เล่นนานมากเลยนะเพราะว่า แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากๆเลยใช่ไหมแก้วตาคนเยอะมากเลยดูสิเต็มเลยตรงสวนสนุกไม่มีที่ยืนเลย โอ้ย bye bye แม่ bye bye แม่หน่อย แก้วตา bye bye คุณแม่หน่อยค่ะเย้